สวัสดีค่ะชาวบริส พี่ขออนุญาตนิดนึงนะคะ อยากให้น้องๆทุกท่านเนาะ โดยเฉพาะชาว นักสัตว์ระกานะคะ มีสติ ทุกๆท่านเนาะ ตราบใดที่น้องๆเนี่ย ยังอยู่ใน ยังต้องเป็นมนุษย์อยู่เนาะ อยากให้คิดดีๆว่า มนุษย์เนี่ยมีบุญในระดับหนึ่ง ดีกว่าไปเกิดเป็นสัตว์หรือไปเป็นเปรตอสุรกายต่างๆเนาะ และยังสามารถมา ใช้ชดใช้กรรมได้ มาสร้างบุญตัดกรรมได้นะคะ และสามารถไปภพภูมิที่ดีขึ้น คือสามารถขึ้นสวรรค์นะถ้าเราทำบุญได้ถูกไหม แต่ว่าอย่าลืมนะว่าน้องๆก็ยังต้องมีกรรมไม่ดีที่ต้องมาชดใช้อยู่ จึงอยากให้น้องๆเนี่ยเร่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สร้างบุญบารมีให้มากๆนะคะ และน้องจะพบกับความสุขที่ยั่งยืนนะ มาดูกันว่าบาปเคราะห์และผลบุญใดของชาวนักษัตริย์ ระกาที่มี มาแต่ในครั้งก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อดีตหรือในชาติที่แล้วเนาะ มาดูกัน ตรงนี้มาดูจากไพ่ Bliss by Buddha way แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ เห็นว่า น้องๆเนี่ย บาปกรรมอาจจะไม่ได้เยอะ เนาะ แต่แค่ว่าอาจจะไม่เคยทำบุญทำทาน ทำบุญทำทานด้วยความจริงใจอ่ะ ในชาติที่แล้วหรือที่ผ่านๆมา มันจะทำให้ผลบุญคุณน้อย ไม่เยอะ มันจะมาขาดแคลนในเรื่องของเงินทองการงาน คุณจะมีติดขัด ติดขัดในเรื่องการเงินการงานเนาะ มันไม่คล่อง แต่ว่าผลบุญ ในชาติที่แล้วก็ยังมีนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คอยช่วยเหลืออยู่ แต่อย่าลืมนะ ท่านจะช่วยได้เท่าที่ผลบุญคุณมี ดังนั้นเนี่ยถ้าผลบุญคุณน้อย ท่านก็ช่วยได้ไม่มากนะคะ แต่ท่านจะมาชี้ ช่องทางสว่างให้ เหมือนคุณจะได้หลุดพ้นน่ะ เหมือนชาติที่แล้วคุณ อาจจะตกสวรรค์มา คือเหมือนเป็นคนดีมาก่อนน่ะ แล้วอาจจะทำบุญไม่พอไง บุญมันน้อย มันก็เลยต้องกลับมาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย เหมือนตกสวรรค์มาเป็นมนุษย์นะเนาะ ประมาณนั้น เพราะว่าดูแล้วบาปเคราะห์คุณน้อยนะคะ ดังนั้นมาดูว่า ไพ่จะแนะนำอะไรดีกว่าเนาะ เรามาดูไพ่แนะนำกันเพราะไม่มีบาปเคราะห์เยอะนะ ไพ่แนะนำเนี่ย ดูตามไพ่แล้วนะ คือ คุณบอกแล้วว่าบาปเคราะห์คุณน้อย คุณแค่เหมือนมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างสมบารมีน่ะ เพื่อต้องช่วยเหลือ ความขาดแคลนขัดสนเป็น เหมือน คุณต้องมา เจอวิบากกรรม ให้รู้ให้ซึ้งว่าเฮ้ยถ้าคุณขาดแคลน คุณไม่มีจะกินเนี่ยมันเป็นอย่างไร ความขาดแคลนมันจะทำให้สอนบทเรียนให้คุณน่ะ ดังนั้นเนี่ย ท่านก็อยากให้คุณภาคเพียรวิริยะ อดทน สัจจะคือตั้งใจมั่นว่าจะทำแต่ความดีถือศีลสมาธินะคะ เดินตามพระพุทธศาสนา และพยายามช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณขาดแคลนเนี่ยช่วยด้วยแรงกายแรงใจได้ นะคะไม่มีเงินไม่ต้องช่วยไม่ต้องบริจาคทานแบบให้เงินก็ได้นะคะแล้วก็ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม เนี่ยคุณจะได้ สิ่งดีจากสิ่งนี้นะปฏิบัติตัวให้ดีคุณจะเจอ หนทางที่ดีเนี่ยแล้วคุณจะหลุดพ้น เจอสิ่งที่เป็นความสุขสงบที่แท้จริง ขึ้นสวรรค์แน่นอน ดูแล้ว ไม่ยาก แค่เหมือนคุณต้องมาสร้างสมบารมีอะค่ะ คนชาวระกานะหรือคุณปีไก่ทั้งหลาย เหมือนเป็นนางฟ้าตกสวรรค์มา <coughs> นางฟ้าหรือเทพบุตร เนาะ เนี่ยมาสร้างบุญโดยการช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลืออย่างจริงใจนะถ้าช่วยเหลือไม่จริงใจมันก็ไม่ได้บุญนะ แล้วเนี่ย แค่สวดมนต์ ภาวนาประพฤติตามพระพุทธศาสนา ความขัดสนเหล่านั้นมันจะหมดไปเชื่อพี่แล้วจะมีแต่คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเพราะบอกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยหนุนนำคุณอยู่แล้วนะคะ ขอให้ชาวระกาพบแต่สิ่งดีๆเนาะ แล้วลองไปปฏิบัติดูพี่ว่าจะได้ผลดีค่ะขอบพระคุณที่รับฟังและฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ